ไปทั่วแดน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์สดเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานพบกับเราทั้งสองคนอีกเช่นเคยกระผมสิบเอกสมพงษ์เสือมีหรือหมูโรเบิร์ตครับ
ครับกับผมสิบเอกอิสราสุนบุตรนะครับหรือหมู่เมฆครับเป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ
ครับและในสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีนะครับกับท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศสดใสสดชื่นนะครับวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี้ยไปทำกิจกรรมดีๆกันอีกกิจกรรมนั่นก็คืออะไรครับน้องเมฆครับ
ครับ ครับวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมนะครับก็เป็น ตลาดไทยตลาดธรรมนะครับ
ครับ
ณวัดชัยสงคราม
ครับณวัดชัยชุมพลชนะสงครามนะครับหรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าวัดใต้นะครับ
วัดใต้ครับ
ก็ตลาดไทยตลาดธรรมนั้นจะเป็นอย่างไรกันเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างใน
ครับ
นะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับความเป็นมาทำไมถึงชื่อตลาดไทยตลาดธรรมนะครับ
ครับ
และภายในตลาดจะมีสินค้าอะไรขายให้เราบ้างนะครับ
ครับ
ก็คุณผู้ชมก็ตามพวกเรามาเลยครับ
ไปครับ
ไป ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับก็ได้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามนะครับน้องเมฆ
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใต้นะครับ
ครับผมก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแน่นอนครับซึ่งวันนี้เป็นวันพระและเป็นวันที่มีบรรยากาศสดใส
ใช่ครับ ครับ แน่นอนครับ
เหมาะสำหรับการที่เราจะมาเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะครับ
ใช่ครับ
แต่เรามาเจอตลาดที่อยู่ภายในวัด
ครับ
ก็น่าจะมีที่เดียวมั้งเท่าที่ผมเห็นเฉพาะวันพระนี้
ใช่ครับ แน่นอนครับ
ก็คือตลาด
ตลาดไทยตลาดธรรมนะครับซึ่งตลาดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการรวมตัวกันนะครับของแม่ค้าในชุมชนแต่ละชุมชนนะครับซึ่งมาทำการค้าขายกันที่นี่และที่สำคัญเนี่ยคือ
ครับ อ๋อก็
มีขนมไทยแล้วก็การแต่งกายชุดไทยแล้วรวมถึงวัฒนธรรมไทยหลายๆอย่างอยู่รวมอยู่ในตลาดนี้ด้วย
ครับนอกจากที่เราจะมาหา ของกินแล้วเราก็จะมาตามหาข้อมูลกันว่าวัดตลาดวัดชัยชุมพลชนะสงครามแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีประวัติความเป็นมายังไงนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในครับตามพวกเรามาครับ
ครับ ไปครับ
น้องเมฆครับ วันตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของตลาดแล้ว
ครับ
บรรยากาศดีๆแบบนี้เรามาหาอะไรรองท้องกันดีกว่า
ได้ครับ
เริ่มจากดูร้านนี้ก่อนเลยไหมครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ขายอะไรบ้างครับ
อ้าวนะก็เริ่มตั้งแต่ขายกล้วยกล้วยนี่กล้วยสดๆจากไร่เลยนะคะปลูกเอง
จากไร่เลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อเป็นของประชาชนในพื้นที่
ค่ะ ใช่ใช่นะคะปลูกเองแล้วก็ขายราคาถูก
อ๋
เพราะฉะนั้นคนมาซื้อเนี่ยก็จะได้ของกินที่ราคาถูกนะคะ
ครับ
เพราะเราไม่ได้ไปรับเข้ามาแล้วมาขายเพื่อที่จะเอากำไร อย่างเช่นอันเนี้ยหวียี่สิบบาท
อืม ครับ
ยี่สิบบาทเองนะครับคุณผู้ชมค
อ่า
มียี่สิบบาท
รับถูกกว่าท้องตลาดปกติทั่วไป
บาท
อืม
ถ้าตลาดปกติทั่วไปต้องมีถึงสี่สิบ
นะ ใช่ครับ
นะสามสิบสี่สิบเมื่อกี้มีน้องอยู่คนมาจากกรุงเทพพวกกรุงเทพยิ่งหนัก
ครับ
นะกรุงเทพนี่ราคาสูงมากเลยนะก็ดีใจว่าได้มาซื้อจากชาวสวนโดยตรงนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็คือข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิก็เป็นข้าวค่ะ
อืมข้าวหอมมะลิ
เป็นข้าวในในพื้นถิ่นนี้นะ
ครับ
ครับอ๋อ
ก็จะขายคือห้าโลเพิ่งจะร้อยสี่สิบห้าบาท
โอ
ครับ
ลดลง้ยี่สิบเก้าบาท
ร้อยนี่ครับคุณผู้ชมครับป้ายร้อยสี่สิบห้าบาทเองครับ
อืม ครับ
ค่ะค่ะ
ถูกกว่าท้องตลาด
ค่ะ
แต่ว่า
ส่วน
อันนี้
สินค้าตัวต่อไปนี่คือทองม้วนทองม้วนก็ทำเอง
ทองม้วน
อืม
นะคะ
ทำเอง
ทำเองด้วยนะครับ
ทำเองนะคะอ่าแล้วก็อร่อยมีรสชาติอร่อยขายประจำแล้วก็คนก็คนกินก็จะซื้อซื้อประจ
ครับ อืม
ครับ
อันนี้นี่ห่อละประมาณละกี่บาทอ่ะ
ำยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเท่านั้น
บาทเองนะคะ
ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือห่อละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ฮะ
ยี่สิบบาทและ
อืม
ครับ
สุดท้ายนะคะ คือข้าวหมากซึ่งเป็นของกินหายากแล้วนะ
ข้าวหมาก
โอ
คะ เพราะว่า
อืม
้
มันเป็นข้าวหมากโบราณ
อันนี้นี่ ครับ
ข้าวหมากนะครับ
นะคะ อ่าอันนี้อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันนะคะ
อืม
ถุงละชุดหนึ่งมีสองถ้วยก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเท่านั้น
มีช้อน
ยี่สิบบาท
ครับคุณผู้ชมครับ
ให้พร้อมรับประทานได้เลยอร่อยหวานชื่นใจ
อืม ครับ
หาทานยาก
ไม่ใช่ข้าวหมากแบบเมานะ
ครับ
อ๋อ
เออบางคนบอกนี่ข้าวหมากกินแล้วเมาบอกไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
อ่านี่เป็นข้าวหมากแบบขนมหวานนะคะ
อืม
ครับ
อันนี้คุณพี่นี่มาจากชุมชนบ้านไหนล่ะครับ
อ่าชุมชนบ้านใต้เนี่ยค่ะ
บ้านใต้เลยนะครับ
มาของบ้านใต้เลยนะครับ
ครับ
อืม แต่ข้าวหมากนี่ก็น่ารับประทานนะครับพี่โรเบิร์ตครับ
ลองไหมครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก่อนดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเดินชมไปทั่วก่อนดีกว่าครับ
คือทานตั้งแต่ร้านแรกเดี๋ยวพอไปถึงร้านสุดท้ายจุกเลยนะ
ถ้างั้น ครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมร้านต่อไปเลย
อ่า
เชิญเลยครับ
ค่ะค่ะ
ไป
แม่ ผมก็สังเกตเห็นขนม
อันนี้
อีกหนึ่งอย่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีอะไรขายบ้างครับ
หลายอย่างเลย
โอ้ อันนี้เรียกว่า
ไส้บ้านอันนี้ของวัดเหนือ
ไส้ปั้น
ใส่
อันนี้
ครับ
ปั้น
ของวัดใต้
อันนี้ของวัดใต้
อืม
อันนี้แม่ค้าวัดเหนือมาส่งเอาอันนี้ของแท้ๆของวัดใต้
อ๋อ ครับ
อ๋อ
ขนมไทยค่ะใส่ไส้อร่อยมาก
เช้าโอ้เนี่ย
เปิดให้ชิม
ต้องขออนุญาต
อืม
ด้วย
ลองชิมก่อนนะครับ
ขออนุญาตลองชิมก่อนนะครับ
ค่ะ
โอ้เป็นไงครับ
ทำส่งทำส่งเบรกตามหน่วยราชการนะคะ
โอ้ทำส่งทำส่งอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
อืมทำส่งด้วยนะครับ
คนทำนะคะ อันนี้ผู้ช่วยของทำ
อ๋อครับ
โอ้
อร่อยค่ะ
นี่ครับ
ท่านผู้ชมดูหน้าตา
ผู้ชมครับ
เอาอีกห่อไหมคะ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ
มัน
เอาค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่ชิมคนเดียวก็ได้อ่า
แม่ค้าใจดี
อ๋อ
เนี่ยครับ
ขอบคุณมากครับ
ลองดูครับ
แม่ค้าใจดีค่ะ
อืมพี่โรยครับ
บอกด้วยว่าอร่อยไหมจะได้สั่งไป
อืม
อืม
อีก
โอ้ผมเห็นพี่โรเบิร์ตรับประทานอย่างนี้ผมน้ำน้ำลายไหลเลยครับ
ค่ะได้จริงค่ะ
ต้องอุดหนุนด้วยครับน้องเมฆครับ
ขออนุญาตนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
อร่อยมากครับ
เขาทำตามตามเรทราชการอย่างเงี้ย
อืม
เก็บได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ
หวาน
แม่ค้า
ครับ
มากครับ
มีถุงแม่ค้ามีถุง
อืม
มีความหวานแล้วหอมมาก สมแล้วที่เป็นขนมไทยครับขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว
อันนี้คุณพี่นี่มาจากชุมชนบ้านไหนล่ะครับ
สอนอยู่วัดใต้นี่แหละ
สอน
อ๋อ
ช่วยเหลือตลาด
วัดใต้เป็นอ๋อ ผมว่าแล้ว เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียน
อ๋อครับ
วัดใต้นะครับ
ก็ลองด้วย
ร้องอ๋อกับ
หลวงหลวงพ่อให้การตลาด
ครับอ๋อ ครับอันนี้
แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ข้าวเหนียวสังขยา
อืม
ข้าวเหนียวหน้ากระฉีด
ครับ
ครับ
ข้าวเหนียวปิ้งเป็นขนมไทยทั้งหมดเลย
ขายถูกมากครับราคายี่สิบบาท
อืม อันนี้ข้าวต้มมัดแบบยาว
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกมัดใต้
มัดใต้
มัดใต้อืมอ๋อนี่ครับมัดใต้
เพราะว่า มัดอยู่ข้างใต้หรือเปล่า
ใช่ครับ
สิบสองบาท
อันนี้คือ
สิบสองบาท
อันนี้คือก็จะมีรสชาติหวานเหมือนกันเหรอครับขนมชนิดนี้อืม
ค่ะ มีข้าวเหนียวแล้วก็มีถั่วซีกแล้วก็มีหุ่นตรงกลางเขา
อ๋อ
อืม
ใช้ช่วงตรุษจีนนะ
ครับอ๋อในช่วงตรุษจีน
อ๋อในช่วงตรุษจีนนะครับ
อันนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ แม่ก็ ผมเนี่ยก็เป็นคนในเมืองมาตลอดนะครับก็
ครับ
ไม่ค่อยได้กินขนมไทยแบบนี้พอได้มาชิมเนี่ยก็รู้สึกว่า คุ้มค่ากับราคานะครับและที่สำคัญเนี่ยหาทานยากมากนะครับในยุคสมัยนี้ผมว่าเด็กเยาวชนไทยในสมัยนี้เนี่ยไม่ค่อยจะรู้จักขนมพวกนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ ใช่ครับเพราะเป็นขนมไทยโบราณนะครับที่มีมานานแล้วก็หาทานได้ยากมาก
ใช่ครับ
นะครับต้อง อ่า ใช้วิธีการทำ
อนุรักษ์ ครับ
ที่ พิธีพิถีพิถัน
ครับ
ทำยากครับก็เราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
สำหรับ
ร้านขนมจีน
ใช่ครับ
นะครับก็มีหลากหลาย ทางขวามือของเราก็จะมี ขนมทอดนะครับ มีอาหารการกินทั่วไป
ใช่ครับ
ตั้งแต่ ของกินเล่นจนถึงข้าว
ใช่ครับ
รับประทานกินให้อิ่มเลย
ครับ
โอ้สวัสดีครับอันนี้น้องขายอะไรครับ
แม่ อืม
ค่ะขนมใส่ใจค่ะ
ขนมใส่ไส้ วันนี้เราทำมาแค่สี่ชิ้นเหรอครับ
ทำมาเยอะกว่านี้ค่ะ
อ๋อขายหมดแล้วขายดีนะครับขายไวเหลือแค่สี่ชิ้นเองอันนี้เดี๋ยวพี่เหมาได้ไหม
อืมขายดีนะครับ
ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวพี่เหมาเลยนะโอเค
อันอันนี้อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
โรงเรียนอะไรครับ
วัดใต้วัดใต้ค่ะ
อ๋อ
โรงเรียน วัดใต้ โรงเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงครามใช่ไหมครับอ๋ออยู่
นี่ครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าได้เสริมสร้างอาชีพให้น้องๆไปในตัวนะครับ
ใช่ครับก็ เป็นการหารายได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่อายุน้อย
ครับ
นะครับผม
สุดยอดครับ
เยี่ยมมากเลยครับกดไลค์เลย โอเค
เนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลิ่นหอม
อ่า
หอมโชยมาแต่ไกลเลย ซึ่งผมอะเห็น เห็นแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูดีกว่านะครับ
ครับ นั่นต้องเป็นข้าวโพดคลุกเนยแน่เลยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้ก็คือข้าวแต๋นนะครับ
ข้าวแตนนะครับข้าวแตน
แต่ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีโอ้นี่ครับคุณพี่เขากำลังทำสดๆเลยครับ
อืมทำสดๆเลยครับ
อันนี้คือ
ท่านผู้ชมครับ
ทอดเอง
ทอดเสร็จค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ชิมได้นะคะพี่
ครับ
อันนี้นี่ก็คือทอดเองทำเองหมดทุกอย่างเลยเหรอครับ
ลองเข้าไปดูใกล้ๆ
พอดีข้าวแต่นเรามาจากลำปางแต่ละแผ่นดิบมาแบบ
อืม
อ๋อ
อย่างนั้นเลยค่ะ
แล้วเราก็มาทอดเองนะครับอัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
นี้เป็น
อันนี้คือน้ำตาลมะพร้าว
ตัว น้ำตาล
อืม
ใช่มาทำแล้วก็มาราดเนี่ยค่ะ
น้ำตาล ครับอ๋อแล้ว
แต่จะมีหวานเยอะกับหวานน้อยนะคะ
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมมีหวานเยอะกับหวานน้อยนะครับ
ชิมได้นะคะพี่
ครับโอ้เดี๋ยว
อันนี้อันนี้คือหวานเยอะนะคะ
ขออนุญาตครับ
ชิมได้นะคะ อันนี้คือหวานเยอะจ้ะ
ครับขออนุญาตครับ
อันนี้ก็คือกำลังร้อนๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ชิมได้นะคะ
อืมท่านผู้ชมครับ
อันนี้ ใช่ค่ะเนี่ย
หวานเยอะนี่เหมาะสำหรับคนที่ อ่ากำลังลดน้ำหนักไม่อยากทานหวานมาก
ใช่ครับ
แล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะ
ก็จะทานหวานน้อย
อย่างเงี้ยค่ะทำอย่างนี้เลย
นี่ครับลองลองดูครับ
ทอดใหม่ทุกวันนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่นี่อันนี้ครับหวานเยอะครับ
มีหวานเยอะหวานน้อยนะคะ อันนี้คือหวาน
อืมเป็นไงบ้างครับพี่โรเบิร์ตครับ
หอมน้ำตาลมะพร้าว
ใช่ค่ะน้ำตาล
นะครับสดๆเลยครับ
อืม
มะพร้าว
แล้วก็มีความกรอบของตัวข้าว
ผมเนี่ยเคยกินเมื่อตอนสมัยผมยังเป็นเด็กๆนะครับผมก็ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันหาทานยากเหมือนกันนะครับขนมชนิดนี้เดี๋ยวผมจะเอารับประทานให้ดูนะครับ
ลอง
ดูนะครับ
เดี๋ยว
อืมนี่ครับท่านผู้ชมครับ น้ำตาลหวานๆเลยครับ
อันนี้ฉ่ำๆเลย
อืม ยังร้อนๆอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับอร่อยมากครับ ก็ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่อยากมารับประทานแบบที่ผมอันนี้ครับก็ มาอุดหนุนได้ครับที่ตลาดไทยตลาดธรรมนะครับ อันนี้เนี่ยขายอยู่ห่อละกี่บาทครับพี่
อันนี้มีห้าสิบจ้ะ อันนี้ห้าสิบหวานเยอะหวานน้อย
อืม
ครับอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วห่อเล็กจะเป็นยี่สิบจ้ะหวานเยอะหวานน้อยเหมือนกัน
อืม ก็สามารถ
ก็จะแบ่งเป็นหวานเยอะหวานน้อย
ครับสามารถนำไปเป็นของฝากก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเราก็ต้องถือกลับบ้านเหมือนกัน
นะครับ ใช่ครับเราต้องอุดหนุนนะครับช่วยที่เขาซื้อด้วยนะครับก็เป็นการ
นะครับ ใช่ครับ ครับ
ช่วยชุมให้มีรายได้ในชุมชนนะครับก็เป็น
ครับ
ตัวอย่างที่ดีนะครับแต่ในแต่ละพื้นที่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูต่อไปว่ามีร้านอะไรอีก
ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว มาครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปครับว่าอันนี้เราก็จะมาเจอเป็นโซนผลไม้
ครับ ครับ
นะครับก็ซึ่งเป็นร้านมะขามหวานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายอะไรมีอะไรขายบ้างครับ
ทีนี้มีมะพวกตระกูลมะเลยนะคะ
อ๋อมะ
อืมมะ
มะขามป้อม
มะขามป้อมชุ่ม
มะขามป้อม
แช่อิ่ม
คอ <laughs> แต่ว่าแช่อิ่มนะครับ
ใช่
แช่อิ่ม
อันนี้
แปรรูปแปรรูป
อ๋อแปรรูป
ให้
แปรรูปนะครับ
ด้วย
มันอยู่ได้นานแล้วก็
อืม
ถนอมอาหาร
ครับก็เพื่อเป็นการถนอมอาหาร
ครับ
ทานง่ายทานง่ายด้วย
ด้วยนะครับ และทานง่ายขึ้นเพราะว่าปกติแล้วเขาจะ
ใช่ค่ะ ฝาด
ฝาดมี
ฝาด
ครับ
รสฝาด
อ่ามีรสฝาดเยอะ
อืม
อันนี้ก็จะออก
ค่ะ
รสชาติหวาน
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นมะขามสามรส
มะขามสามรส
แปรรูปเหมือนกันเอามาทำ
แปรรูปแล้วนะครับ
มันมีรสจัดยิ่งขึ้นมีพริกเกลือ
อืม
ปรุงรสให้มันอร่อยชิม
อืม
ครับ
ได้นะคะชิมก่อนไหมคะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องลองชิมสักนิดนึงนะครับคุณพี่ครับ
ครับ
นิดเดียวนะคะ
ครับนิดเดียวพอครับ
<laughs>
อันเล็กก็ได้ครับอ่าขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นมะขามสามรสนะครับได้การแปรรูปออกมาแล้วก็จะมีรสหวาน
เค็มเปรี้ยว
เค็มเปรี้ยวนะครับ
เผ็ดนิดหน่อยเผ็ด
เผ็ดนิดหน่อย
แถมให้อีกรสหนึ่งเผ็ดนิดหน่อย
ครับ อ่ะแล้วแล้วในส่วนของตรงนี้กับกับที่ปอกเปลือกไว้นี่อันนี้อันนี้คือยังไงครับ
อืม เยี่ยมมากครับ
ที่ปอกเปลือกอ๋ออันนี้สำหรับคนไม่ทานน้ำตาลค่ะ
อร่อยมากครับอันนี้เหมาะกับการกินเล่นครับผม
อ๋อ
ทิ้งเม็ดได้นะคะ
ครับ
เม็ดทิ้งได้
โอ้ยเดี๋ยวโอเค
อันนี้ก็คือสำหรับ
เมฆต่อ
อันนี้
คนที่ไม่ทานน้ำตาลใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่คนที่ไม่ทานน้ำตาล สำหรับคน
ก็คือจะกินเพียวๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพียวๆอย่างนี้ได้เลยเป็นยาระบายอ่อนๆแล้วก็เป็น
อืม อ๋อ
อืม
วิตามินซีสูงด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับสำหรับ คนสมัยก่อนเนี่ยก็จะนิยมมะขามเนี่ย
ใช่
ครับ
ในการทำอาหารต่างๆนะครับ
ใช่
ว่าทานแล้วก็บางทีไม่คนไม่ถ่ายระบาย
ใช่ครับอืม
กินนี่ กินนี่แล้วก็ท้องนี่โล่งสบายเลย
ดีต่อสุขภาพแน่นอนครับพอเราได้ขับของเสียที่อยู่ข้างในออกไปแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้เป็นมะขามหวาน
มะขามหวานนะครับ
มะขามหวานนะครับ
นี่นี่น้องเมฆลองชิมดูนะครับว่าหวานแค่ไหน
อืม เดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
อันนี้คุณมี่นี่แอบใส่น้ำตาลลงไปในมะขามหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ใส่เลยค่ะมันหวานธรรมชาติเลยค่ะมัน
อืมไม่ได้ใส่เลยครับ
อ๋อครับ
เป็นพันธุ์มะขามสีทอง
หวานมากครับ
เป็นพันธุ์สีทอง
พันสีทองด้วยครับ
อ่า
อืม
อืม
อร่อยพันธุ์นี้พันธุ์นี้หวานที่สุดในบรรดามะขามมะขามมันมีหลายหลายสายพันธุ์
หลายสายพันธุ์นะครับ
อ่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่หวาน
หวานมะขามพันธุ์พันธุ์สีทอง
หวาน
หวานสีทอง
ครับผมโอ้อร่อยมากครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้คุณมี่นี่ก็ขายขายอยู่บริเวณนี้ตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะขาย
ครับ
วันพระแล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกอะค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะได้ของฝากนะครับกลับไป ให้ คนที่เรารักนะครับก็สามารถซื้อไปฝากได้นะครับราคาไม่แพงนะครับที่ที่สำคัญเนี่ยดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็
อันนี้เป็นข้อสั้นราคานี่จะถูกหน่อยข้อสั้น
คอสั้น
อืมข้อด้าน
ครับ
ก็จะถูกข้อสั้นก็โลขายโลละร้อยนี่ครึ่งโล
อ๋ออันนี้ถุงครึ่งโลนะครับก็เป็นถุงที่
ครึ่งโลอ่ะ
สำหรับคนที่จะกินพอดีพอดีไม่อยากไปเก็บไว้เยอะนะครับผม
ได้
ครับ
ทาน
ใช่
ทานได้เรื่อยๆถ้าว่าหมดก็มาซื้อใหม่ได้
ครับ ก็จะเจอกับคุณพี่ทุกวันพระแน่นอน
ทุกวันพระแล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกปีใหม่สงกรานต์ตรุษจีนอะไรพวกนี้
อืม ครับ
ขายตลอดนะครับนะ
ขายตลอดค่ะ
สุดยอดมากครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปดูร้านต่อไปก่อนดีกว่า
ต่อไปครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับ ครับหลังจากที่เราไปชิมมะขามหวานมาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินในภายในตลาดต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าเจอสินค้ามากมาย
ครับ
นะครับ แต่พี่ก็เห็นมีข้าวตังสยามเดี๋ยวเราน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามคุณพี่เขาดูหน่อย
ใช่ครับ ได้เลยครับ
นะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ไปครับ
วันนี้มีอะไรขายบ้างบ้างครับนี่
วันนี้ก็ถ้าเป็นของว่างก็จะมีข้าวตังหน้าตั้งกับข้าวตังเมี่ยงลาวค่ะ
อืม
เป็นของว่างโบราณนะคะไม่ทราบเคยทานหรือเปล่าหาทานยากนะคะ
ครับ อ๋อของ อืมใช่ครับดูนะ
ตัวนี้เป็นสินค้าโอท็อปอะค่ะ
ครับ
อ๋อโอท็อปด้วยนะครับ
ค่ะเป็นโอท็อปอำเภอเมืองค่ะ
ก็เป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอเมืองกาญจนบุรีด้วยครับ
อืม
ขายอยู่อยู่ห่อกี่บาทครับ
เอ่อขายเป็นชุดค่ะถ้าที่วัดนี้จะขายราคาย่อมเยาวนิดนึงจะชุดละสามสิบห้า
ชุด ครับ
ค่ะ
อืม
ผมสังเกตเห็นคุณพี่สองคนใส่เป็นเหมือนชุดไทย
ใช่ค่ะเป็นเป็นชุดของที่ทางวัดค่ะ
อ๋อ
ก็
อ๋อ
มาวัดจะได้เป็นแบบฟอร์มแบบนี้จะได้เป็น
เป็นแบบฟอร์ม
อ๋อ
เอกลักษณ์ของที่นี่ด้วย
ครับเป็นเอกลักษณ์ก็คือเหมือนแบบการอนุรักษ์
ใช่ค่ะเป็นวัฒนธรรมด้วย
ครับ ใช่ครับก็อ่าจากปกติแล้วจะมาขายวันไหนบ้างฮะ
ปกติจะทุกวันพระค่ะ
ทุกวันพระ
ใช่ค่ะ
ที่มี วันพระเราก็จะตั้งตลาดที่นี่
ใช่ค่ะจะมี
ใช่
นะครับ
เฉพาะวันพระเท่านั้นนะคะถ้าวันอื่นก็จะไม่มีตลาดแล้ว
ครับ
ยกเว้นว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีวัน
อ๋อ
อ๋อ
พิเศษให้เช่นสิ้นปีต้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ครับ ก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีข้าวด้วยนะครับ
ค่ะก็จะมีข้าวค่ะจะมีข้าวผัดน้ำพริกลงเรือค่ะ
อืม
ครับ
ทุกวันปี แล้วก็เมนูทั่วไปก็จะมีคั่วกลิ้ง
ครับก็มีน้ำบริการด้วยนะครับในราคาถูก
ใช่ค่ะมีน้ำบริการ
แต่ข้าวน้ำพริกลงเรือเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้รับประทานมานานมากนะครับตั้งแต่คุณปู่คุณย่าทำให้กินนะครับ ก็ก็แหมหาทานยากมากจริงกับสำหรับเมนูนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากมาลองรับประทานเมนูนี้เนี่ยก็สามารถมาลองชิมได้นะครับอีกหนึ่งเมนูเนี่ยที่น่าสนใจเลยก็คืออันนี้
ครับ
คล้ายๆสาคูใช่ไหมครับ
เอ่อตัวนี้เป็นเมี่ยงลาวค่ะไว้ทานกับตัวข้าวตังค่ะคือของว่างเนี้ยทานได้สองแบบถ้าทานกับน้ำจิ้มนี่เรียกข้าวตังหน้าตั้ง
อ๋ออันนี้เมี่ยงลาวเหรอครับ อ๋อ อ๋อ
ทานกับตัวนี้เป็นข้าวตังเมี่ยงลาวค่ะ
อ๋อรสรสชาติมันจะเป็นยังไงครับมันจะเหมือนสาคูไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะถ้าถ้าถ้าร้านไหนทำเหมือนสาคูคือผิดต้องต้องไม่ใช่มันจะไม่ออกหวาน
อ๋อ มันจะไม่ออกหวานใช่ไหมครับ
ค่ะจะไม่ออกหวานค่ะ
จะออกหอมมันแล้วก็หอมสมุนไพรค่ะ
อ๋อหอมมัน อ๋อ ก็สามารถเป็นอาหารสำหรับรับประทานเล่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นของว่าง
ใช่ค่ะเป็นของว่าง
อืมอันนี้ในกล่องละประมาณกี่บาทครับ
ค่ะ
เอ่อขายเป็นชุดค่ะ
เอ่อขายเป็นชุดค่ะชุดละสามห้า
อ๋อขายเป็นชุดอ๋อชุดละสามห้า
ราคาเฉพาะที่วัดนี้ค่ะใช่
อันอันนี้ก็คือ หนึ่งชุด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โหท่านผู้ชมครับอันนี้คือราคาหนึ่งชุดนะครับสามสิบห้าบาทนะครับได้เยอะมากครับ เหมาะสำหรับการซื้อไปฝากคนที่
ใช่ค่ะ
เราเคารพนับถือแล้วก็คนที่เรารักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นของฝากอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ผมแนะนำท่านผู้ชมเลยสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็สามารถมาแวะซื้อได้ที่ร้านนี้นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณพี่สองคนมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยนะครับน้องเมฆนะครับเอ๊ะพี่สังเกตเห็นว่าอันนี้คือ
ครับ ใช่ครับ อืม
ของใส่บาตรแน่นอนเลยนะครับก็จะมี
ครับใช่ครับเพราะเนื่องจากวันนี้เป็นวันพระด้วย
วันพระด้วยนะครับก็มีการบริการของใส่บาตรในราคาถูกนะครับก็คุณผู้ชมอ่า ที่ประชาชนในพื้นที่ที่จะเข้าวัดนะครับมาทำบุญ
ครับ ใช่ครับ
นะครับนอกจากอิ่มใจก็ยังอิ่มท้องด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของตลาดไทยตลาดธรรมของเรานะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะพาคุณผู้ชมเดินเล่นไปยังจุดต่างๆต่อไปเพื่อหาของอร่อยอร่อยกินกันด้วยนะครับน้องเมฆ
แน่นอนครับ
ครับตามพวกเรามาครับ ครับน้องเมฆหลังจากที่เราเดินกันมาหาของกินอยู่ภายตลาดพี่ก็สังเกตว่าจะมีจุดให้เราร่วมบริจาคทำบุญ
ครับ ใช่ครับ
นะครับพี่คิดว่าพี่ก็จะทำบุญ
และและ ใช่ครับ
ทำกุศลนิดนึง
ครับ
น้องเมฆสนใจไหมครับ มีน้อยทำน้อยมีมากทำมากตามกำลังศรัทธานะครับร่วมสร้างอ่าเป็นการทำบุญร่วมสร้างพระเจดีย์โบราณนะครับวัดชัยชุมพลเจ้าสงคราม
อ่าได้เลยครับ ครับ ได้ครับ ครับ
อันนี้เราก็ทำการ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ใช่ครับ นอกจากที่เราจะอิ่มท้องกันแล้ววันนี้เนี่ยเรายังอิ่มบุญแน่นอนครับ
อิ่มบุญด้วยครับผม
แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมสังเกตเห็นอีกหนึ่งสินค้าที่น่าสนใจครับซึ่งรู้สึกจะเป็นของ
ครับ
handmade ด้วยนะครับ
โอ้งั้นเราต้องเข้าไปชม
เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมสักนิดนึงนะครับ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับเลยครับ
ค่ะ
อืมอันนี้นี่ก็คืองาน handmade ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำมือค่ะเย็บมือ
อืม ทำมือด้วยนะครับนี่ครับคุณพี่เขากำลังนั่งเย็บเลย
เย็บเองค่ะ
เย็บเองกับมือ
นะครับ
ค่ะเย็บเองขายเอง
อืม สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับดูลวดลายครับอันนี้ไม่ สวยลวดลายสวยงามมากเลยครับเหมาะสำหรับการซื้อไปฝากนะครับญาติๆนะครับ
ครับแล้วในส่วนของคุณพี่เนี่ยมาจากชุมชนไหนครับ
ใช้ทนมากค่ะ <coughs> ชุมชนบ้านบ่อค่ะ
ชุมชนบ้านบ่อ
อืม
ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพหล
อ๋อก็คือใกล้ๆที่ตรงนี้นี่เองนะครับ
อืม ครับ
ค่ะอยู่ในเขตเทศบาลค่ะ
เขตเทศบาลขายอยู่ในราคาเท่าไหร่บ้างครับคุณพี่
อืม
ตั้งแต่ห้าสิบบาท
ครับตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นมานะครับ
อืม
ค่ะ
ราคาไม่แพงนะครับเพราะว่ากว่าที่เราจะได้มาแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามันต้องใช้มือเย็บ
ใช่ครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่างาน handmade เนี่ยมันต้องต้องออกมาดีอยู่แล้ว
ความทน
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้มือทำนะครับ
ความทนค่ะ
ความตั้งใจความทนทานจะต้องสูงกว่าเครื่องจักรแน่นอน
ใช่ครับ
ครับโอ้ขอบคุณคุณพี่มากนะครับ
เนาะ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นอกจากขายสินค้าราคาถูกให้กับพวกเราแล้วก็ยังมีการสอน
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับให้ความรู้กับประชาชน
ผู้สนใจ
ครับ
ในพื้นที่ที่สนใจนะครับ
อืมสุดยอดมากครับ
ค่ะ
ได้เอาไปต่อยอดสร้างเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ใช่ครับ
ขายเพื่อหารายได้ด้วยนะครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะค่ะ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อ
ครับ
ทางนู้น
ได้ครับ
จากเราได้เนี่ยนะครับ
ครับน้องเมฆตอนนี้เรามาจนถึงวัดใต้แล้วเนี่ย
ครับ
ทำให้
ที่สำคัญเลยเนี่ยขาดไม่ได้เลยเราต้องมาทำการสักการะหลวงปู่เปลี่ยน
ลูกหลานที่มากราบมาไหว้มาขอ
แน่นอนครับ
นะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พร บ่อยๆก็ได้ผลบุญนะ
ที่คนเมืองกาญทุกคนย่อมรู้กันนะครับว่า
ใช่ครับ
หลวงปู่เปลี่ยนก็
หลวงปู่เปลี่ยนนี้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
ครับ
แต่อันดับแรกครับก่อนอื่นที่เราจะขึ้นไปสักการะนะครับ
ประดิษฐานในทุกอย่างเท่าที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะ
เราก็ต้องทำตามกฎของสังคมก่อน
หลวงปู่เปลี่ยนหลวงพ่อคูณ
ใช่ครับ
โดยการ
เนี่ยนะครับ
รับผิดชอบ นะครับล้างมือ
เอาเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะ
ครับ
ครับ
วันนี้มีตลาดไทยตลาดธรรมเพราะเป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองวันพระทุกวันพระแหละจะเป็นแปดค่ำสิบห้าค่ำสิบ
ลำดับต่อไปเดี๋ยวพี่ ก็จะทำการ ทำบุญ
ครับ
สี่ค่ำก็มีตลาดไทยตลาดธรรม
นะครับ ดอกไม้ธูปเทียน
ครับ
ยกเว้นบางกรณี
เพื่อการสร้างโบสถ์
เทศกาลสำคัญหรือ
ครับ
สร้างกุศลนะครับ
นักขัตฤกษ์ก็อนุญาตให้มาตั้งตลาดไทยตลาดธรรมได้ถึงแม้ไม่ตรงวันพระนะก็อนุญาตเป็นบางครั้งบางคราวนะแต่ถ้าวันพระเนี่ยทุกวันพระมาได้เลย
นี่นะครับ สามดอก จัดเทียนดอกใหญ่ๆเลยครับ
ครับ
เพื่อจะได้แสงสว่างนำทาง
มีตลาดไทยตลาดธรรมนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าตลาดไทยตลาดธรรมโปรดทราบพ่อค้าแม่ค้าตลาดไทยตลาดธรรมโปรดทราบ
นี่
สามวันก็ก็ครบก็สึก
ต่อไปเราก็จะเอาดอกไม้ไปถวาย
กลับบ้านได้นี่นะ
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายบวชได้หมดนุ่งขาวห่มขาว
สวัสดีครับ ขออนุญาตสอบถามความเป็นมานิดนึงครับของร้านกาแฟแห่งนี้ครับว่าความเป็นมาเนี่ยในการสร้างเนี่ยสร้างขึ้นเพื่ออะไรครับ
อ๋อ ร้านกาแฟสดของวัดใต้โดยการดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยติโสพลหรือว่าเจ้าคุณปัญญา
ครับ ครับ
เจ้าจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าวาดวัดชัยจุมพลธนสงคราม
ครับ
เดิมทีแล้วเราก็เปิดให้บริการให้กับคนทั่วไปที่มาทำบุญได้ทาน
ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่ง จุดศูนย์รวม
ครับ
เช่นเวลาญาติโยมมาทำบุญก็มาพักผ่อนแล้วก็ได้ดื่มกาแฟ
ครับ
ราคาเราก็ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปแล้วว่าเป็นกาแฟบุญ
ครับ ครับ
หรือเป็นจุดนัดพบก็ใครมาหาพระอาจารย์ไม่เจอเงี้ยก็บอกนัดที่ร้านกาแฟเราก็จะมา
ครับ อ๋อครับ
อันนั้นรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นทุนการศึกษา
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยยังได้ ให้โรงเรียนเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลวัดชัยจุมพลธนสงครามได้มาทานฟรีวันละหนึ่งห้องก็ประมาณ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ คน
ครับ
ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ
อาจากนั้นก็ แล้วก็สถานที่ที่เป็นสถานที่ร่มร่มเย็น
ครับ
ก็เด็กๆก็สามารถมาก็วิ่งเล่น
ครับ
แต่โดยเฉพาะวันพระหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย
ครับ
วันพระเพราะว่าเรามีตลาดไทยตลาดธรรม
ครับ
ซึ่งก็เปิดมาประมาณหกปี ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้มาประกอบสัมมาชีพสุจริตโดยทางวัดที่ไม่ได้เก็บอะไรก็คือให้ให้ญาติโยมได้มาค้าขาย
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยน เรียนรู้ซึ่งซึ่งกันแล้วก็เป็นการฝึกให้คนที่มาค้าขายเนี่ยมีคุณธรรม
ก็รับประกันได้ว่าอิ่มกายและอิ่มใจอย่างแน่นอนนะครับก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับมาณ ตลาดไทยตลาดธรรมนะครับหรือร้านกาแฟ บริเวณแห่งนี้นะครับ
ก็ถือว่าราคาไม่แพงเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้เราไม่ได้หวังกำไรเยอะเหมือนกับร้านข้างนอกแต่ว่าเราก็ให้ร้านเราอยู่ได้
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ให้คนที่มาทาน คือบางถ้าเราขายแพง
ครับ
เด็กๆก็ไม่มีโอกาส อย่างนี้อย่างเด็กๆนักเรียนเนี่ยยี่สิบกว่าบาทเนี่ยเขาก็สามารถมาทานได้อ่าดังนั้นก็
ครับ ใช่ครับ
ทุกท่านที่มาก็สามารถมาลองมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับลองมาชิมดูได้นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปดูกิจกรรมในส่วนอื่นๆของตลาดไทยตลาดธรรมก่อนนะครับหลวงพ่อครับ
อ่านะเจริญพร
ครับขอบคุณครับ
ครับน้องเมฆกิจกรรมวันนี้เราก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับที่เราได้มาสืบสานตลาดไทยตลาดธรรม
ใช่ครับ ครับ
นะครับได้เรียนรู้ วัฒนธรรมนะครับในชุมชนที่เขาจะมีการแต่งกายนะครับแล้วก็มีการทำอาหาร
ครับ ใช่ครับ
มาจัดจำหน่ายในตลาดนะครับก็ไม่มีค่าเช่าที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้นะครับวนเวียนเข้ามาในชุมชน
ใช่ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงณร้านกาแฟเราก็ได้สั่งกาแฟตอนนี้เรากำลังรอกาแฟกันอยู่นะครับแต่ในระหว่างรอครับก็หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับพบเห็นปัญหาอยากให้จิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือและแก้ไขติดต่อฮอตไลน์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับสายตรงมาได้ยังเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับเราพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางที่จะที่จะเข้าไปช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาครับ
ใช่ครับ ครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพจโรงเรียนจิตอาสาที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้และฝากเป็นกำลังใจให้ผมและพี่โรเบิร์ตใน อี พี ต่อไปนะครับ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ